สวัสดีครับ ตอนนี้เรา มา เที่ยวที่แถวหนอง ของหมู่บ้านนะครับ โห นี่ก็เป็นทุ่งหญ้า
โอ้สมาสุดอ่ะ
เดี๋ยวเอามาเกี่ยวให้วัวกินนะครับ
โอ้ โอ้ยาเยอะ นี่ ไง
กับบัว
โอ้ค่อยพูดอ่ะ
ไปไหม นกอะไร
แต่แต่ว่า เรา อู้มา อู้อ่ะนะมาโอ้เอาค่ะแม่ง น่าโอ้ แม่ให้มันเอามาเจอแตะ
สมาลออจ้ะ หญ้าสวยมากเลยนะครับตรงนี้
มันจะมีให้
อุ้ย ดอกหญ้าตรงนั้นก็บานแล้ว
อานาบันตรังตรัง
นี่ไง
โอ้ชนอ่ะ
ทุ่งหญ้า จริงๆทุ่งหญ้าก็กว้างใหญ่มากนะครับ ไปถึงนู่น นู่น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  ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ แต่ว่าพอ
มาไปหก
พ้นเขตตรงนี้ก็จะเป็น ทุ่งนา
อันนี้ที่เธอแซงเธอแสดงยังเพียงนะ
อืม
เราเป็นปันโท
นี่มา
นี่บันไดกันลีของกัดมาเจ้า ลิงไฮเอลได้กันลิงที่ประดามใจบนของกัดมาเจ้า
<laughs> โอ้ สมัครเจ้าไม่เศร้าอันนี้จึงเนาะเอออันนี้จึง
แบบนิ่ม
อ่า
แค่ตึกตะวันแดดแดดตามตึกคนนี้ มันมาใจบนห้องเจ้าแอนติดดอม เราอ่ะกับ ไปกษา
อันนี้เป็นหนอง
อ๋ออย่าฟัง เฮ้ย โอ้บังนะ เรียบังมากอ่ะ
ไหน
เทบัง บัง ตัวบัง นั่นก็มาโจนตร เอ็มันเอามาตรตรุบ้าวะ ที่มาตรุมาอ่ะ เอาเอา เอา เอา เป็นที่กินน้ำยอดมาโจรยอเนี่ย
อืม ครับ
บัง
หญ้าเยอะมาก สำหรับไว้เลี้ยงวัวครับ
นักที่เกิด นักที่เกิดอิเล็กอีนักที่เคยมอข้างในไปจำគេក៏មិនដឹងខ្លាចណាណាគេថាបើធីនផងគេណា យ៉ាងក៏ម៉ែបងកាត់ភងមកម៉ែក៏រៀនមកក៏មានធីនឯង អូយមើលពងងយករត់មកដាក់ហ្នឹងអស់ទៀត
โอ้หญ้าสวยจริงๆอือฮะ
ดำบังដែរណា
เริ่มบองคือเดิมไหม
ดำบังก็คือดำดำบัง ต้นบึงนะ
ครับ
ต้นบึงดำบังโอ้สีจะง่ายดำ
อ๋อ
มันเป็นต้นอ่อนนะ มันนิ่ม มันนิ่ม
อืม
ต้นบึง
จำหมดแอกบ้าง
เออแต่เดิมนี่เนี่ย หลักอยากจับเติมสกัดจะหาเติมเติมสง่ โอ้ นั่นแหละ เขียนกินเออตึกยายที่จำมันทารุ อันนั้นนี่ตรวจตรองนะ ที่ไงอนักมองนะคะแม่มาตรวจฟังเอาเหรอ
อืม
นี่รถมาแล้วคนขึ้นกับบัสหลัง
โอ้โห
ก้นก้น
โอ้ ล่อแมนก่อน
บ้าน ไม่ใช่ค่ะ เป็นตาเอ้ยแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง คนจ้ามารอแบนบล็อกมาถ่ายรูปทางสวยไหม
สวย ว้าว สวยมาก สุดลูกหูลูกตาเลย นู่นโอ้มีต้นไม้บางแต่จริงๆมันไปยาวอีกนะครับ ตรงนี้มันลอยน้ำนะครับ โอ้โห โอ้สวยมาก
อยู่บนน้
จริงๆ จริงๆนี่มันอยู่ในบนน้ำ
ำอยู่บนน้ำน้ำก็เลิกอยู่
แต่ว่ามัน มันลอยน้ำอยู่ ดูยุบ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  เดี๋ยวทางนั้นนะ
เออเรา
ตรงนี้จริงๆในช่วงที่ดอกหญ้ามันบานเต็มนะครับก็จะ ขาวเหมือนหิมะเลยครับเป็นแม่น้ำสีขาว ซึ่งมีแต่ ดอกหญ้านะครับสวยงามมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ บานยังไม่เยอะนะครับ
ไม่ใช่บอยที่ต่าง
อ่า โอ้โหหญ้าสวยมาก ที่นี่ก็ดีหน่อยนะครับที่ อากาศปลอดโปร่งครับ
มันกลับบ้าน
คนไม่ค่อยเยอะ อันนี้ ผลไม้อะไรเนี่ย <laughs> ไอ้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้
โอ้เยอะมาก
มาชม
หายใจโล่ง
มาชมทุ่ง
<laughs>
เดินดูวิวทิวทัศน์
ตรงนี้เขาก็เตรียมพื้นที่สำหรับเพาะปลูกนะครับฝนตกประมาณสองสามวัน
หวานแล้วหวานแล้ว
อันนี้หวานแล้วเหรอ
หวานแล้ว
โอเคครับหวานแล้วนะครับ นี่ก็เป็นพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับเอามาสระผม
แม่ติด
อ๋อนี่ไงไอ้ต้นเนี้ยที่กินได้นี่
ดอกจะแสง
นี่ไงแล้วอาทิตย์เกียวมาเมียงไหมแต่
นี่ แต่แม่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
<laughs> มันเหมือนกันเฉยๆกินไม่ได้นะครับ
อันนี้คือข้าว
แล้วก็จะมี ควายของชาวบ้านอยู่นะครับตอนนี้เนี่ย ก็แอบกังวลนิดนึงเรื่องของโรคระบาดนะครับ ลัมพีสกินนะครับ ยังไม่มีวัคซีน ในการฉีดให้กับสัตว์ เลี้ยงวัวควายก็ เสียวๆกันอยู่โห ตรงนี้แล้วก็ นะ โอ้โหสวยนะครับ ไปเดินดูกัน ครับเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ ไป คุณน้าเขาไปหาเห็ดนะครับได้เยอะมากเลย เห็ดปลวกนะครับ เอามาขายกิโลละสองร้อยบาทเฮ้ยมีหนาม
นั่นน่ะบน ขโมยรถตุ๊กๆไหน
นี่นะ
โอ้ยยังเอาเอาทับออก
โหตรงนี้บานเยอะแล้วนะครับ นี่
ไปไม่ได้มั้ย เป็นยำมาก
ตุยตุยใหญ่มาเหรอ ฮะ โอ้ ควายนะครับ ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับ เสียวมากถ้าเกิดว่าควายติดเชื้อมานะครับ ตัวหนึ่งก็ หลายหมื่น นะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับก็ ท่านผู้ฟังอาจจะได้ยินเวลา พูดไปในวิดีโอก็จะมีพูดภาษาไทยผสมกับภาษาท้องถิ่นนะครับ เนื่องจากว่าพวกเราเป็นอีสานใต้นะครับก็จะพูดภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาเขมรนะครับ เป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างจาก อีสานทั่วไปนะครับเพราะว่าอีสานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะพูดภาษาลาวแต่ว่าท้องถิ่นของเราจะไม่ใช้ภาษาลาวเลยนะครับ
ภาษาลาวส่วนมากจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อ่ะ เออ
เด็กๆก็จะพูดภาษาเขมรนะครับแล้วก็พูดภาษาไทยไปเลยภาษาลาวก็จะ ข้ามไปนะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปเก็บผักนะครับ ผักบุ้ง
บุ้ง ผักบุ้งธรรมชาติ
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับที่นี่ สองข้างทางก็เขาเตรียมพื้นที่สำหรับทำการเพาะปลูกนะครับ แต่ว่าถ้าว่ากันไปตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาชีพชาวนาก็เป็นอาชีพที่ ค่อนข้างจะขาดทุนนะครับ ลงทุนสูงผลตอบแทนต่ำควบคุมผลผลิตไม่ได้นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ชาวนาส่วนใหญ่ของของท้องถิ่นแถบนี้ที่ประสบกับปัญหานะครับ ทุกอย่างมีรายจ่าย แต่ ผลผลิตที่มาได้เนี่ยแล้วแต่ปีนะครับ บางปีก็แล้งนะครับบางปีก็น้ำท่วม ระบบชลประทานก็เข้าไม่ค่อยถึงนะครับถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นเขต ที่มีฝายอยู่ตรงแถวนี้นะครับ แต่ก็ใช้ประโยชน์จากฝายได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ จริงๆก็พูดตรงๆก็ในเรื่องของภาษีนะครับบริหารภาษีของประชาชนได้ยังไม่ค่อยดี เหมือนสร้างเก็บไว้แต่ไม่มีการดูแลรักษานะครับ โอ้ว้าว นี่คือต้นว่าครับโห
ลูกว่า
มดแดง มดแดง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 โหมีลูกว่าด้วยครับ
อืม
อุ้ย มดแดงกัดนะครับ โอ้ มีว่านะครับ นี่นะครับคือต้นว่านะครับ
ดอกว่า
นี่ โอ้ยมดกัด
ตาเอ้ยปนเจ้ามาดันหัวแห้งเด้อมากินกัน
มันยังไม่เฮ้ย ทำไมมันยังเหมือนเพิ่งออกดอกนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็มีลูกแล้ว
ที่สุกแล้ว
โอ้ยมดแดงครับ มดแดงกัด
บ้องเส้น
แบบนี้ต้องมา หามดแดงนะครับสำหรับคนที่ชอบกินมดแดงแหย่มดแดงนะครับ
แล้วเขาแย่ มาแดงดูก่อนนะมีไข่ไหม โอ้ไข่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 ใหญ่
หืม มันไม่ยกครูแม่ดักเนอะ
ฮะ
คุณลูกครูแม่เนอะ
บาทเมื่อมันมาเตียดอ๋อแต่ อ๋อหอย ป่องทุ่มเอง หนูอู้ก็ได้ไม่ก้อนนู่นนู่นนู่น
อืม
มันใช่ยัง
ทุจ้าจ้ะ หนึ่งบอก
อ๋อ โอ้ยทำไม
ก็ยกครูหัว
อย่ากลัวกระเทิงจำ
ส่วนอันนี้คือดอกขานะครับ โอ้ ผมเองก็ ไม่ได้เห็นต้นว่ามานานแล้วนะครับ นี่ ไม่ค่อยได้ มาแถบนี้ครับ กลับบ้านทีก็ อยู่แต่บ้าน อืม แต่ว่าเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุกดีนะครับมันก็จะมีรสฝาด อืม เอาแจหลับท้ายทอมเคย ไหนผักบุ้งอยู่ตรงไหนนะครับ ไปหาผักบุ้งนะครับ อืม โอ้ ก็ทนำแต่ว่ามันจะ น้าตะกวน
เป็นให้ เยอะอะไรเฮ้ย จ้าเฮ้ย
มันเริ่มแก่แล้ว
ตั้งแต่ บ้านน้องวู เอ้ยเจ้าอยู่สีทองบอกทองจ้ะ ใหญ่มาก
อืม
เดี๋ยวจะตำส้มตำให้กิน
เนาะ
ตอนเย็น
อืมครับ นี่ก็เด็ดเด็ดไปไหนนะ คนขยันขยันหน่อยเขาก็ มาเด็ดไปขายเนาะ
บาทต้นจางตุกตุกเด็ก โอ้ตุยามันเกิดอนาถตลอดหลัง เนี่ยลีลา
เริ่มเคย
เธอไอ้นะ ธรรมชาติ
อันนี้เป็นผักตบชวานะครับ วันนี้เราจะเก็บผักบุ้งไปแกงกับปลาช่อนนะครับ มันเจอไหม
วันนี้ก็พาลูกมาเก็บผักนะคะ เพราะว่านานๆลูกจะกลับมาบ้านที แม่ก็เลยหาผักธรรมชาติกินนะคะคือมันเป็นเองค่ะ เรามาตามทุ่ง น้องค่ะน้อง ที่มันเกิดเองอ่ะ เนี่ย ปลอดสารพิษหมดเลยค่ะ เนี่ย สวยงามมากเราไม่ต้องซื้อ เนี่ย ผักที่ชอบกินกับส้มตำก็ได้ แต่เย็นนี้ก็มีมะละกออยู่อ่ะบางทีก็ตำส้มตำให้กิน กินกับส้มตำ อร่อยมาก
ครับ
เนี่ย ยอดสวย ใบเขียว
โอเค จบคลิปนี้ก็ จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม แล้วผมจะพาไปเที่ยวที่หมู่บ้านอีกนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊าย